ตอนนี้ฉันก็เดินซื้อของกินอิ่มหนำสำราญเป็นที่เรียบร้อยนะครับด้านนี้ก็คือวัดไตรมิตรเนี่ยเมื่อสักครู่เราเดินมาทางซอยนี้นะครับเห็นไหมที่เราเดินมาเราเดินฟืดแล้วก็ทะลุไปแต่ว่าเราจะไม่กลับซอยเดิมเราจะไปทางนี้ นี่มาทางนี้ ตรงไปที่ ตรงถนนเจริญกรุง หลังจากเดินตรงไป เดี๋ยวเราจะไป ตรงนู้นนู่นเห็นไหม มันจะมี ตรง มิสเซบตอนมิสเซบตอน <laughs> จะเดินไปทางนี้แทนฮะ แล้วก็กลับไป MRT วันนี้ที่เรามา pre MRT มีปัญหา เรามาลงได้ที่หัวลำโพง แล้วเขาบอกว่าถ้าแบบ จากหัวลำโพงไปต้นไปก็ต้องไปแบบ ต่อรถอะไรไม่รู้อะจากวัดมังกรไปอะก็เลยไม่เดินย้อนกลับไปวัดมังกรก็เลยจะเดินกลับไปที่หัวลำโพงเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า มันจะได้แบบย้อนกลับได้เหมือนเขาจะวิ่งบางซื่อหัวลำโพงอะไรประมาณนี้เนี่ย ถ้าวันนี้วันเดียวนะ <laughs> เราก็เลยแบบ ทีแรกว่าจะเดินไปวัดมังกรแต่กลัวว่ามันจะต้องต่อรถหลายอย่าง โอ้ยเขาติดไฟ ตรงนี้คือเนี่ยเดินขวาเลี้ยวขวาไปก็เป็นตลาดน้อยนะครับตลาดน้อยก็มีของกินที่เราแบบพาไปเดินถ่ายดูตอนนั้นนะ อันนี้เดี๋ยวจะเดินไปทางนี้นี่เขาเรียกว่าถนนข้าวหลาม ไปทางนี้แหละ โอ้ไฟสวยงามเดี๋ยวเราจะเดิน ไปทางนี้โอ้อันนี้เป็นคาเฟ่นะ คาเฟ่สวยเนาะไฟสวยยามกลางคืน เนี่ยเดินออกไปด้านหน้านะครับหน่อยเดียวพอเดินออกไปสุดทางถนนข้าวหลามปุ๊บเลี้ยวซ้ายแล้วก็ เดินตรงไปอีกนิดนึงก็ MRT หัวลำโพงประตูหนึ่งแล้วนะฮะ เป็นช่วงค่ำ คนก็จะ รถอาจจะติดนิดนึงนะทุกคน ส่วนมากก็เลยใช้เป็นรถไฟฟ้าเพราะว่าถ้าเป็นแบบรถยนต์นี้ดูดิ ต้องนั่งอยู่บน รถกันนานเลย แถวนี้จะเป็นเก่าๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวเดินออกไปทางนู้น ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ ถนน ข้าวหลามนะครับ อยู่ใกล้ๆกับรถไฟฟ้าเนี่ยเดินตรงไปก็จะเป็นรถไฟฟ้า MRT หัวลำโพงนะครับ เดี๋ยวลองเดินดู ฝั่งนี้ก็มีของกินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นขนมหวาน เซ็งซิมอี้ เซ็งซิมอี้ ขนมหวานเซ็งซิมอี้ เนี่ยน่ากินจ้ะ ขนมหวานอันนี้เป็นก๋วยจั๊บตอกโรงหมู ด้านหลังเหมือนจะว่างอยู่นะ เนี่ยก็เป็นแบบ ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ตอกลงหมู อันนี้เป็นแบบอาหารเจนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็ สั่งกลับบ้านเท่านั้นอันนี้เป็นสั่งกลับบ้านเท่านั้น อันนี้อาหารเจ ผัดไทยตอกโรงหมู อุ้ยผัดไทยก็น่ากินนะ50 บาทเองทุกคนเริ่มต้นที่50 บาท50 80ราดหน้าก็มี พาเดินดูสิ อ๋อน้ำเต้าหู้ อาหารแบบ อาหารตามสั่ง ตอกโรงหมูนะครับ สามารถแบบมานั่งกินตามสั่งอุ้ยเหมือนฝนจะมาเลยอะ <laughs> เหมือนฝนจะมาเลยอะทุกคน เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็มีเดี๋ยวลองข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะ ว่าแบบอีกฝั่งหนึ่งเขามีอะไรน่าสนใจมีอะไรน่ากินบ้าง นะข้ามถนนตรงทางม้าลายนะฮะ ถ้ามีปัญหาอะไรเราจะได้ถูก <laughs> ถ้าเราอยู่ในกรอบแดงถือว่าเราถูก แบบ นี่เห็นไหม ปึ๊บ บรรยากาศ ผู้คน เยอะแยะมากมายหลายอย่าง ร้านค้าก็เยอะนะเนี่ย เห็นไหม ไปเดี๋ยวเราข้ามกัน ข้ามถนน7 ปี โอ้ไปดูทางนี้ก่อน นี่มีร้านน้ำ สะดวกซื้อ มาด้านนี้สิ ถนนข้าวหลาม อันนี้อะไรเอ่ย อ๋ออันนี้เป็นอาหารเจ นี่ไงใครอยากกินอาหารเจอยู่ฝั่งนี้ เป็นกับข้าวเจนะฮะ อ๋อเป็นแบบข้าวราดแกงเจ อันนี้ก็เจเหมือนกันอ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบ ร้านน้ำเต้าหู้ปะ กาแฟ ร้านน้ำอันนี้ก็เป็นเจ กาแฟขนมปัง อาหารเจ เดี๋ยวเดิน จริงๆแบบ ร้านค้าร้านขายของกินเขาเยอะแยะเลยนะ แล้วแต่ว่าเราอยากกินอะไรแล้วก็ <laughs> มาเดินวนเอา นี่ ถ้าน้ำก็นี่มาเซเว่นนี่ ร้านน้ำอ่ะ ทางนี้เป็นอะไรเอ่ยก๋วยเตี๋ยวหลอด ก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ นี่อาหารเจไม่ได้มีแค่ที่งานเจอย่างเดียวเนาะ ตลาดสวนกลาง อ๋อนี่เป็นแบบของกินเยอะเลยอ่ะ อันนี้เป็นแบบ ข้าวขาหมู เฮ้ยข้าวขาหมูน่ากินเนาะ ไก่ทอด ไก่ทอดหมูทอด อันนี้เป็นอาหารตามสั่ง ประมาณนี้แหละทุกคน ที่ ถนนข้าวหลาม นี่ เนี่ยข้างหน้าเดินไปนิดเดียวไปนิดเดียวตรงนี้ก็จะเป็นแบบรถไฟฟ้า MRT หัวลำโพงนะฮะ เราสามารถแบบมาหา ของกินที่ถนนข้าวหลามตรงนี้ได้ใกล้ๆกับ สถานีรถไฟฟ้า แต่ว่าเราก็ไม่น่าจะได้กินแล้วมั้งเพราะว่าเราไปเดิน เยาวราชมา แล้วเราก็ผ่านมาทางนี้พอดี ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลองมาแบบ พาเดินดู ประมาณนี้นะฮะ อุ้ยด้านนี้มีร้านน้ำ อ๋อเป็นน้ำเป็นขนมปัง นี่ อันนี้อะไรเอ่ย เฮ้ยข้าวขาหมูแต่น่ากินนะ แต่น่ากินอะข้าวขาหมูเขาอะ เนี่ยถนนข้าวหลามนะฮะ ในด้านหลัง โอ้ยทำไมคลองผดุงแบบน้ำเต็มขนาดนี้อะ ดูดิ น้ำขึ้นสูงอยู่นะ <laughs> คลองผดุงกรุงเกษม นี่ ผดุงกรุงเกษมนะครับ นี่เดินมาจากแบบถนนข้าวหลามนะ พอเดินมาถึงปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นนี้ เป็นจุดแบบ นั่งพักนั่งเล่นตรงนี้เป็นแบบผดุงกรุงเกษมเป็นคลองผดุงเนี่ยตรงนู้นส่วนมากอะเวลาคนเขามาเที่ยวคลองผดุงเขาจะเที่ยวทางฝั่งด้านนู้นนะครับเพราะด้านนู้นทำสวยแล้วก็สามารถแบบมาเดินเล่นได้อะไรเงี้ยเนี่ยตรงนี้ก็จะมีแบบว่าโรงแรมมีแบบร้านกาแฟนี่ถนนข้าวหลามก็จะมาหาของกินตรงบริเวณถนนข้าวหลามตรงนี้ได้นะหรือว่าแบบเราจะไปเดินถ้าเราเดินตรงนี้ไปอ่ะ จนสุดเลยอ่ะจะไปถึงที่ท่าเรือสี่พระยาแล้วก็ริเวอร์ซิตี้นะครับที่เขาไปที่มันจะคล้ายๆห้างอ่ะ เดี๋ยวเราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปรถไฟฟ้าเราต้องข้ามไปฝั่งนี้ ไปพร้อมเขานี่แหละ อุ้ยนี่มีร้านกาแฟหรืออะไรไม่รู้เนี่ย ร้านข้าว ร้านอาหาร อ๋อเป็นร้านอาหาร นี่ ข้ามมาแล้ว กำลังจะเดินไปรถไฟฟ้า ซึ่งไม่รู้ตอนนี้ว่ารถไฟฟ้าเขาแก้ไขเสร็จหรือยังเนาะ น่าจะเสร็จแล้วมั้งตั้งแต่เย็นแล้วอะ รถไฟฟ้ารถ คือแบบ มาเดินนี่คือคนจีนเยอะมากเลยนะเพราะว่าเขาน่าจะมาช่วงกินเจของไทยอะเนาะ เขาก็มากินกันแบบโอ้โหเห็นเขาเดินชอบกันแบบเกือบทุกร้านเลยมีกลุ่มหนึ่งผู้สูงอายุอยู่ มาเป็นกลุ่ม ซื้อเกือบทุกร้านเลยเขาเดินกินกันแบบโอ้โห น่าจะสะใจมากเลยอะ นี่เมื่อเนี่ยที่แรกอะตอนกลางวันเราไปทางนี้เนี่ยเราออกมาปุ๊บเราเดินไปนู่นเลย เดินไปเข้าซอยนู้นหรือว่าใครไม่อยากเดินไปทางนู้นก็เนี่ยเดินอ้อมมาแล้วก็ไปเข้าตรงถนนข้าวหลามที่ซันเดินมาก็ได้เดินไปแล้วก็เลี้ยวขวาเดินตรงไปนิดนึงก็ถึงวงเวียนโอเดียน ประมาณนี้แหละทุกคน ด้านหน้าของเราเนี่ยก็จะเป็น สถานีรถไฟกรุงเทพ วงเล็บหัวลำโพงพอมันจะมีสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัตรอีกที่หนึ่งไง คนละที่กันนะ เราคืออยู่คนละที่แล้วอยู่ไกลกันด้วยนะไม่ได้อยู่จุดเดียวกันนะ ไปเดี๋ยวเราไม่แน่ใจว่า รถไฟเขาแก้ไขเสร็จหรือยังอุ้ยแต่หัวลำโพงสวยจังอะประดับไฟอะ นี่ก็มา ยื่นถ่ายรูปเนี่ยสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะฮะสวยมากตอนนี้คือมีแบบไฟก็จะเปลี่ยนแสงไฟแบบไปเรื่อยๆเนาะ สวยงาม ไปเดี๋ยวเราก็จะ เดินไปรถไฟฟ้าตรงนี้นะทุกคน รถไฟฟ้าของเราก็จะเป็น MRT หัวลำโพงประตู1นะครับ น่าจะแก้ไข รถไฟฟ้าอะไรเสร็จแล้วที่แรกว่าเราก็จะแบบไปลงสถานีอื่นนะแต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยเขาบอกว่า มาลงสิ้นสุดสถานีหัวลำโพงแล้วก็ต้องต่อรถไปสถานีอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยลงหัวลำโพงแล้วไปเดินงานเลย จบๆนี่นะครับเรียบร้อยเดี๋ยวลงไปรถไฟฟ้าแล้วอุ้ยฝั่งนี้ก็สวยนะ เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย